สวัสดีครับ พอดีผมจะมาแนะนำแล้วก็บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีอาการนี้ผมเจอลูกค้าเป็นกันเยอะนะครับ แล้วก็ ในสนามก็เจอเป็นกันเยอะนะครับ ปืนเลือกแม็กนั่นเอง เอ่อมาดูกันว่าหลักๆคือยังไงนะครับ ปืนมันไม่ได้เสียหายนะครับ บางคนเขาก็ส่งมาแก้แบบว่าเออปืนมันยิงไม่ค่อยยิงออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับขั้นแรกผมจะบอกก็คือคือแม็กนะครับ แมกกาซีนที่เราใส่เข้าไปในปืนอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น ยี่ห้อที่จะเป็นบ่อยๆก็คือ อี เอ็น ซี นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ คือใส่แม็กแล้วเห็นไหมครับ มันมีการขยับตัวได้ครับพี่ พอมันมีการขยับตัวได้นะครับ ก็คือ ปืนก็จะ คือนี่คือ hop นะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ แล้วแม็ก magazine มันจะมี นี่คือตัวกันลูกนะครับ ตัวกันลูก เพื่อไม่ให้ลูกมันดีดออกมานะครับ คือลูกจะดีดออกได้ก็ต่อเมื่อมันเข้ากับปากปาก hop อย่างนี้นะครับ hop up นะครับ นี่ครับ hop up มันจะไปไปไปกดตัวตัวตัวดันตัวดันลูกให้ปล่อยออกนะครับ แล้วลูกจะไหลเข้า hop เพื่อให้ nozzle แทง แทงลูกกระสุนคือการยิงออกมานั่นเอง แต่เมื่อมันขยับได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เช่นมันขยับได้อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวบ่าตัวบ่ามันไม่ได้เปิดนะครับ อย่างเช่น บางปืนที่เขาบอกว่าดันแม็กถึงยิงได้ เช่นอย่างนี้ครับเห็นไหม ถ้าดันแม็กปุ๊บ ถ้าดันแม็กปุ๊บเนี่ยครับ hop เปิด แต่ถ้าไม่ดันเห็นไหมครับ hop คลาย นี่ครับ มันจะประมาณนี้ครับ กดแค่ครึ่งครึ่งกลางๆ บางครั้งมันก็ไม่ออกนะครับ คือผมจะบอกเทคนิคของการแก้นะครับ ก็คือ คือมันมีอยู่สามทางง่ายๆ ก็คือเปลี่ยน hop คือ หาบ่า ตัวนี้ที่ยาวขึ้นนะครับ วัดยังไง เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะบอกวิธีวัด วัดก็คือใช้เวอร์เนียก็ได้ครับ หรือไม้บรรทัด วัดจากติ่ง hop ตรงนี้ มามาอยู่มาอยู่กับตรงบ่า hop วัดแบบเอาสายตาก็ได้ครับ อย่างเช่น hop เดิมเรา มันมันประมาณนี้แล้วกัน อ่า แล้วเราก็ให้ติ่ง hop มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แค่นิดเดียว แต่อันนี้มันก็ค่อนที่จะยากแล้วก็เราไม่รู้ว่า hop แต่ละตัวมันยาวสั้นต่างกันถูกไหมครับ ต่อมาก็คือ ง่ายสุดเลยคือเปลี่ยนปลดแม็กปลดแม็กแต่งบางตัวมันจะเสริมตัวดัน เอ่อตัวดันแม็กนะครับ ให้แม็กมันแน่นขึ้นนะครับ มันจะช่วยให้แม็กเรากดเข้าไปใน hop ได้ ได้ได้แน่นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะดันที่ตัวนี้นะครับผม ต่อมาคือวิธีที่ง่ายที่สุดคือการ ที่เราจะเห็นบ่อยในสนามหรือว่าปืนหลายท่านนะครับ คือการติดเทปตรงนี้นะครับ เทปคือเป็นเทป สาม เอ็ม ก็ได้ครับ เทปสองหน้า สาม เอ็ม นะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ หรือว่าวิธีที่สี่อีกวิธีหนึ่งคือมันจะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะกว่า สามวิธีที่ผมบอกก็คือ คือการเปลี่ยนแมกกาซีน อันนี้คือช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แมกกาซีนเขาจะทำมาสเกล ใกล้ๆกัน แต่จริงๆจะมีวิธีที่ห้าก็คือเปลี่ยน body นะครับ เปลี่ยน body ช่วยยังไง เปลี่ยน body คือบางครั้งตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งปลดปลดแม็กของ body มันสูงขึ้นนะครับ อย่างเช่น body จี แอนด์ จี อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ fitting แม็กมันจะทำให้เราไม่ต้องขยับ เอ่อแม็กมันจะไม่ขยับอย่างนี้ ได้เยอะนะครับ คืออันนี้แม็กขยับได้เยอะ ปืนเลยยิงออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปปรับแก้ตามงบประมาณแล้วก็ตามอะไรที่มีดูนะครับ คือจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะ